เออเออเอิ้นเอิ้น เอิ้นว่ะ ปาด
มาลงมามา
เสียงแหนบแม่มิ่ง
ขึ้นมา ขึ้นมาเลย หมดหมดไม่เป็นตันเลยที
โอ้ไป
เอาไปดี
ไอ้อะขึ้น
ขึ้นมาขึ้นมา
อืมอืม
ขึ้นมา ขึ้นมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ได้แต่ยินได้ยินแต่เสียงเกิดอะไรขึ้นโอ้โห
ขึ้นรถขึ้นรถด้วย
จิขึ้นรถบ่
โอ้ฝึกไว้ฝึกไว้ขึ้นรถ
ปาดอ้าวยก
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น
ขึ้นบ่
ขึ้นไหม
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ขึ้นเลย
โอ้กินข้าวสาร เออเอาเอาเอาคุณปาด เอามันจะไม่ยึงบ่
ฮะ
ยึงเฮ็ดหยังตาวะบ่ยึงดอก <laughs>
ถั่วหัวตาเนี่ยเนี่ย ตาไปยืนขางยิ่งเนี่ยไม่เห็นเลยเนี่ยนี่
บักย่างสูง โอ้โห คุณอ่ะ
หาเลย ของใส่ท่อมูทูน่า
สุดยอดสุดยอด จนว่าบ่มีผู้ใดเชื่อล่ะว่าสร้าง ปีกว่าเนาะ
ดื้อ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 
แหนมตุ่ม
มาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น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 
อ่ะแหนมตุ่มแหนมตุ่ม
มาแล้วขึ้นแล้วเข้า
โอ้ติดใจข้าวสาร <laughs> อ่ะขึ้นรถ อ่ะฝึกฝึกฝึก เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แซ่บบ่
ครับก่อนเร็วครับก่อนครับ ครับเลยครับครับครับ ครับก่อนเร็วโอ้โหมีของกินแล้วโอ้มีของกิน
อืม ขับจังได กล้วยมา
เปิดไว้หรอบ่
วิตามินซีมาเอาจีให้ขับเนาะ
อ่ะขึ้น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  เร็ว
เออเออ
เร็วเออ
เออ
เออเออขึ้น
เออ เออ
ขึ้นมาขึ้น
ไปเลยไปเลย
มามามา
เออ
มามาเร็ว
ไปเลยไปเลย
เร็วมามา
อุ้ยตาขึ้นอีหลีตา
ขึ้น
อายก
ขึ้น
เออ
ขึ้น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 ไป
เออ ตาขึ้นบ่เอา
เร็วเร็ว สองขาเลยสองขาเลย
เออเออ
เออ
เออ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 
เออ ขึ้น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 
มามาขึ้นไหมขึ้นไหม
มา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  ขึ้น มาขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้
เออเอาแนวมาหลอกก่อนเอาแนวมานี่เบิ้งวิตามินซี ลองดูค่ะลองดูเป็นยังไง
ขึ้นขึ้น นี่มามามา
เออ
มา
ผ้าขึ้นตีเนาะจังค่อยสิขึ้นเนาะเออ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 
ขึ้นมา มาเลย มาเลยมามามา
เอออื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 ออันนี้ซ้อมก่อนนะคะซ้อมซ้อม
เอาขึ้นสูงสองขาเลย สองขาสอง
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ขามามา มา มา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 ขึ้นมา
เอา
เร็ว
ขาหลังกายกบอ
มา มา
ลงดีกว่าครับ
มาเร็ว มามามา
อย่าไปโยมติล่ะ
มาเร็วมามา
นั่น
ขึ้นมาเร็ว มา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 เอามามาเร็ว
ยังบ่กล้าครับ
นั่นน่ะมา
ยังไม่กล้า
เร็วสูง หิวน้ำไหมหิวน้ำโอ้หิวน้ำ
โอ้หิวน้ำ
สูงกันสูง
เบ้ยหิวน้ำว่าซ่าน อาบน้ำไปเลยนั่นละ
นี่
อืมหาวบ่ดีดบ่
จม
บ่ได้เครื่องดอกมิ่งว่ะ
กินอะไรลูก กูอยู่กินนี่ยังลูกพี่ดีวะ
อืม บ่ไปทางใดเลยค่ะ
มาเนี่ยมา
พุ่นพุ่นพุ่น
เร็ว มามามา
อ้าวได้อะไรมา วิตามินซี
สูง
อ้าว
มาขึ้นมาขึ้นมา มาขึ้นมาก่อนขึ้นมา มาขึ้นมามามา มา มา
เออ
เอ้ยมาลุง
เออ
เอามา
เออ
เอ้ย
เออ
มาขึ้นมา
เอาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมา
<laughs>
ขึ้นมาเร็ว เดี๋ยวทำคอกให้รถขึ้นคอกเลย นี่รถพี่ดาวมาขึ้น
เออ
ขึ้นมา
เออเออ
มา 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 มาขึ้นมา
<laughs> บ่กล้าเอาลองลองเบิ่งลองเบิ่งเออเออเอิ้นเอิ้น เอิ้นว่ะ
มา
ปาด
มาลูกมามา
เสียงแหนบแม่มิ่ง
ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว หมดหมดไม่เป็นตันเลยดิ
โอ้ไป
เอาอีก
ไอ้อ่ะขึ้น
ขึ้นมาลูกขึ้นมา
อืมอืม
ขึ้นมา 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 เออเออเออ
เอายกไปขาหลัง
สอง
ขาหลังขึ้นไป
มา ไปมึงให้พุ่นมา มาไปมึงให้พุ่นขึ้นไปไป
พุ่นพุ่นพุ่น
มา มาเร็วมา มา
โอ้โห
มันเป็นสิบล้อมันตามบอกขึ้นมาได้ครับมันไม่สิบล้อ
เออ
เอาขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมา มามาขึ้นมา ขึ้นได้ครับวันนี้เอาขึ้นสีขาให้ได้เลย
เออโอ้
ใจมาเลย
เออเออ
มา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 
เสียงรถไหม
มา ขึ้นมาเลยขึ้นมา
เออ
มา มา
เสริมอีกจักเซนสิบเซน เออเออ
มา
โอ้โห อู้อู้อู้
มาเร็ว
อ่ะยก อ่ะขึ้น อืม มันขึ้นบ่ได้พ่อ
นี่มามามา มา
บ่กล้าขึ้นดอกรถคันน้อย
นี่มามามา มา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 ไม่เอาไม่เอา
ถ้าสิบล้อก็บ่ว่าแล้วเนาะมิ่งเนาะ สิบล้อนี่ซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่บ่ติงดอกเด้อค่ะ อันนี้ให้เราฝึกไว้ก่อนไงทำทาแม็กหูจักบอว่าคำคำว่าทำทา
ทาที่ อะไรขี้มันขี้เลยกิน้ขี้เหรอ
เอ ย
ขอบคุณคุณแม่สุดาพรนะครับผมขอบคุณครับบีหนึ่งนะครับ วิตซีครับผมวันนี้กินสับปะรด
สับปะรดนะคะ
กินมังนัดครับกินมังนัด
กินบักนัด อู้เยอะเยอะเยอะอยู่ไกลไกลไกล
อุ้ยเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
เออเออ มาใส่อัน
ตกใจเลยวะ
มาใส่เท้ามิ่งเองมิ่งว่า
ตกใจเลยวะอุ้ย สู้ก่อน สู้เร็ว สู้ก่อนสู้ครับก่อน
อ่ะครับรอรอ
ครับเลยครับรอก่อนครับ
ครับ
ครับก่อนไม่เอาครับก่อนครับ ครับ
เฮ
เราแว่ง้ไก่อยู่นี่
ย
เดี๋ยวยาเด้อไก่ยาเด้อ
เป็นอย่าง ระแวงเรื่อง
ไก่ยาเด้อไก่ไก่ไก่
อืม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  เออ
นั่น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 
เออเออ
หนีนะหนีนะครับก่อน
เออเออ
ครับ
ครับ คุณครับนี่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 
มากินน้ำเด้อ
มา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 
นี่มานี่นี่นี่มานี่ นี่นี่ ตัก ตักก่อนเอาสูงกินกินกิน อืม
วิตามินซีติดข้อพ่อ
โอ้ยเต็มเต็มเลยเขาเป่าเป่าก่อนตักเป่า
<laughs> โอ้ยมาเป่าอหย่างเป่าตำแท้
เอามือสิไม่ลูกเป่าสิเหม่มือสิเหม่สิเหม่
ตักไหมตักไหม อ้าวบอกบอก
เอาเป่าเป่า เอาลุง
เออโอ้โห
เนี่ย เจ๊จีจะของมาเลยมึงได้
<laughs> เออ ตัก
สูงสูงเอาไว้เอาไว้
<laughs> เฮ็ดอีหยังจังสัน
นี่คือปวดมือคือปวดฝ่ามือออกคือเขาเนี่ย
สูงสูง สูงเอ้
โอ
้
ยแห้งว่ะ
ยหนอ โอ้โหปาด
เอาเอา เอา
ปัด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 ปั
อีหยัง โอ
ด้
สุดยอดเลยว่ะ
โอ้
นี่ร่างเขาไม่ได้
โอ้บุดะบุดะโอ้เออเออ
บอกเลยบ่
บุ้ย
ไม่ได้ความสะอาดเขาเลยวะ
อู้ อู้ นี่คือสิ่งที่พ่ออ้วนภูมิใจที่สุด
ภูมิใจครับ
บุ้ย ภูมิใจแห้ง
ใจแห้ง
<laughs>
สุดยอด ผมดูพี่คองทุกวันเลย
โอ้
ตักก่อนตัก
ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
เห็นแล้วมันขี่แล้ว
ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสม
เอา
ขออภัยด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ตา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 